สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบแปดนาฬิกาเศษๆใกล้หนึ่งทุ่มครับ คลิปนี้พิเศษมีอสมคอมเมนต์ถามมาก็จะตอบให้แบบด่วนๆก็ถามมาความชัดเจนในการถามก็ไม่ชัดครับเพราะไม่ได้บอกว่าเงินอะไร ถามมาสั้นๆว่าอสมติดโควิดกี่วันได้เงิน หรือว่าได้เงินไหม หรือว่าไม่ได้เงินอะไรเลยถามมาประมาณนี้ครับคำถามมีเท่านี้ นะครับ ขอบคุณนะครับที่ถามมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ก็จะตอบตาม ตามคำถามนี่แหละ นะ เพราะว่าถามมาเท่านี้ก็จะตอบเท่านี้เพราะไม่ได้ระบุว่าเงินอะไร ก็จะตอบอย่างนี้นะครับอสมติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่ จะได้เงินเนี่ยมันจะต้องเข้าเกณฑ์นะครับ ส่วนเข้าเกณฑ์นั่น เป็นเป็นได้เงินจากกองทุนสบสชหรือกองทุนช่วยเหลืออื่นๆเช่นกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุตทำนองนี้ กลุ่มนั้นจะต้องเข้าเกณฑ์เดี๋ยวเข้าเกณฑ์อะไรไปพูดกันทีหลัง อีกอย่างหนึ่งนี่ ก็คืออสมที่ทำประกันโควิดเอาไว้อสมท่านใดที่ทำประกันโควิดเอาไว้นี่ ได้ครับ ได้ทุกกรณี โดยเฉพาะทำประกันเจอจ่ายจบนี่ติดเชื้อจะได้ สองหมื่น แต่ว่า จะต้องมีเอกสารหลักฐานครบก็คือใบรับรองแพทย์ใบ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีประทับตาโรงพยาบาลด้วย แล้วก็เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำประกันโควิดไว้นี่ได้เงินแน่ ติดเชื้อได้เงินเจอจ่ายจบ สองหมื่น ถามว่ากี่วันได้ หลังจากส่งเอกสารเคลม เคลมบริษัท เมื่อบริษัทได้รับเอกสารแล้วจะต้อง พิจารณาจ่ายสินไหมทดแทน สองหมื่น บาทเจอจ่ายจบนี้ภายใน สิบห้า วันนับจากวันได้รับเอกสารครบ ครบถ้วนนะครับ เพราะนั้นนี่คือเงินประกัน ส่วนใครไม่มีประกันก็จะไม่ได้เงินส่วนนี้ใครมีประกันคือใครทำประกัน โควิดจึงจะได้เงินส่วนนี้นะครับซึ่งการทำประกันโควิดไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขว่า ติดเชื้อจากการทำงานหรือว่าไปติดเอง นะครับ จะติดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไปเคลมประกันแล้วเอกสารหลักฐานครบ มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีใบรับรองแพทย์มีเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตามที่บริษัทขอ ก็ ส่งเอกสารให้กับบริษัท บริษัทได้รับเอกสารต้องจ่ายสินไหมทดแทนภายใน สิบห้า วันนับจากวันได้รับเอกสาร สองหมื่น นะครับ เจอจ่ายจบ สองหมื่น อ้าว นอกจากนั้นใครที่ได้นอนโรงพยาบาลก็ว่ากันไปตามเกณฑ์ที่ทำประกันเอาไว้เขาจ่ายนอนโรงพยาบาลมีไหมอะไรยังไงเข้าเกณฑ์ได้รับไหมอันนั้นก็ปรึกษากับบริษัทอีกครั้ง นะครับแต่เจอจ่ายจบ สองหมื่น นะครับ อันนี้เฉพาะคนทำประกันคนไม่ได้ทำประกันไม่เกี่ยวไม่ได้นะครับ ต่อไปคำถามต่อไปอยู่ในคำถามข้อเดียวกันนี่แหละบอกว่ามีเงินอะไรมาให้ไหมกี่วันได้ มีครับเงินนอกเหนือจากประกันไม่มีประกันก็ได้ แต่จะต้องเข้าเกณฑ์ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการปฏิบัติหน้าที่เขาจะเอาอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการพิสูจน์ว่า ติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ก็จะต้องมีหนึ่งละ คำสั่ง คำสั่งจากหน่วยงานที่เราเป็นอสมอยู่นั่นสั่งให้ปฏิบัติงานด้านโควิด สิบเก้า มีคำสั่งเสร็จแล้วก็มีแผนปฏิบัติงานระบุชื่อเราในนั้นว่าเราไปทำงาน ด้านอสมเกี่ยวกับป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นี่วันที่เท่าไหร่นะเราไปเรียกคน เคาะประตูบ้านมาฉีดวัคซีนวันที่เท่าไหร่เราไปช่วยคุณหมอตรวจ เอ ที เค กลุ่มเสี่ยงวันที่เท่าไหร่เราไปทำอะไร เกี่ยวกับงานสาธารณสุข ซึ่ง จะต้องมีคำสั่งมอบหมายให้อสม ปฏิบัติงานด้านโควิดมีแผนปฏิบัติงานอยู่ในนั้นเสร็จแล้ว ถ้ามีตัวนี้ แล้วอสมไปติดเชื้อจากการทำงาน นั่นเข้าเกณฑ์จะได้รับเงิน แต่ว่าเข้าเกณฑ์จะได้รับเงินติดเชื้อโควิดแล้วอยู่เฉยๆจะได้ไหม ไม่ได้ครับ คือเราติดเชื้อจากการปฏิบัติงานติดแล้วนั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ไปทำอะไรเลยไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ได้กี่วันก็ไม่ได้ แต่ถ้าไปทำเรื่องยื่นเรื่องขอได้จะได้ครับ มี มูลนิธิ ไม่ใช่มูลนิธิด็อก อะไรนะเขาเรียกว่ากองทุน กองทุนด็อกเตอร์นายแพทย์อมรนนทสุตนี่ เขามีให้อยู่ไปสอบถามจากคุณหมอรพสตของท่าน หรือคุณหมอสำนักอนามัยกทมถ้าท่านเป็นอสส หรือคุณหมอโรงพยาบาลที่พาท่านทำงานถ้าท่านเป็นอสมของโรงพยาบาล ใดนะครับ มูลนิธิไม่ใช่มูลนิธิ กองทุนด็อกเตอร์นายแพทย์อมรนนทสุต นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์แบบฟอร์ม กองทุนด็อกเตอร์นายแพทย์อมรนนทสุตไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์แรก จะแนบระเบียบ ไว้ให้ด้วยระเบียบ ระเบียบกองทุนด็อกเตอร์นายแพทย์อมรนนทสุตจะแนบไว้ที่ คอมเมนต์แรก หรือคำอธิบายใต้คลิปหรือแบบฟอร์มขอเงินนี่ก็จะแนบไว้ในนั้น เราจะต้องไปติดต่อกับคุณหมอของเรา ที่เราเป็นอสมอยู่ให้คุณหมอดาวน์โหลดแบบฟอร์มให้พากรอกเอกสาร แล้วก็เอา เอกสารต่างๆแนบแล้วก็ส่งไปกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุต ถามว่ากี่วันได้ไม่ทราบเพราะว่ามันจะต้องมีขั้นมีตอนอยู่ ตำบลอำเภอนี่ ส่งจากหน่วยบริการที่เราเป็นอสมอยู่นี่ไปอำเภอนี่ ภายในไม่เกินเจ็ดวัน เสร็จแล้วทางอำเภอก็ตรวจสอบเอกสารต้องส่งไปไปจังหวัดสสจภายในไม่เกินเจ็ดวันสสจตรวจสอบเอกสารและลงนามด้วยนี่ส่งไปสบสกรมสนับสนุนบริการสุขภาพภายในไม่เกินเจ็ดวันพอไปถึงสบสสบสต้องส่งให้คณะกรรมการกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุตพิจารณาช่วยเหลือในภายในไม่เกินสิบห้าวันหลังจากนั้นก็ว่ากันไปกี่ คณะกรรมการเขาประชุมเมื่อไหร่เขาพิจารณาช่วยเมื่อไหร่ก็จะได้รับคำตอบมาแล้วก็จะโอนเงินให้ตามเอกสารหลักฐานที่เราขอไปมันจะมีบุ๊กแบงค์ด้วยหน้าเลขที่บัญชีธนาคารและเอกสารอื่นๆรายละเอียดอยู่ในแบบฟอร์ม การขอมีตัวนี้ ถ้าติดเชื้อโดยไม่ได้นอนโรงพยาบาลก็ได้ประมาณไม่เกิน ห้าพัน ถ้านอนโรงพยาบาลได้ประมาณไม่เกินหมื่น ถ้าเสียชีวิตได้ไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้า พิการทุพพลภาพ ได้ สองหมื่น ทำนองนี้มีหลักเกณฑ์อยู่อันนี้ดรนายแพทย์อมรนนทสุตกองทุนนะครับ อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับต้องยื่นเรื่องและต้องเข้าหลักเกณฑ์ด้วยว่าติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ นะครับติดต่อคุณหมอของท่านนะครับส่วนเราจะแนบลิงก์ ระเบียบ ระเบียบกองทุนนายแพทย์อมรนนทสุตไว้ให้ดูนะ ที่คอมเมนต์แรกแล้วก็แบบฟอร์ม สำหรับ กรอกขอรับการช่วยเหลือก็จะอยู่ในนั้นในคอมเมนต์แรก อีกที่ ตัวนี้ให้เยอะนะแต่ถ้าทำเรื่องเอาได้นี่ คือกองทุนสปไม่ใช่กองทุนสปจสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช นะครับ กรณีติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่นี่มีคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่นี่ทำนองนี้ สปสชจ่าย จ่ายเยอะทีเดียวนะ คือถ้าเจ็บป่วย เจ็บป่วยเนี่ยจ่ายไม่เกินหนึ่งแสนติดเชื้อเนี่ยก็เข้าข่ายเจ็บป่วย ส่วนเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการพิจารณาเราป่วยมากป่วยน้อย แต่ป่วยหนักขนาดไหนก็จ่ายไม่เกินหนึ่งแสนทำนองนี้ถ้าพิการทุพพลภาพจ่ายไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น นะครับ ถ้าเสียชีวิตจ่าย สี่แสน อันนี้ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการปฏิบัติหน้าที่ก็ใช้หลักการนี้สปสชครับส่วนสปสชแบบฟอร์มขอเป็นอย่างไรเรื่องยื่นไปที่ไหนอะไรยังไงอสมไปถามคุณหมอหน่วยบริการของท่านเลยสปสชจ่ายกรณีอสมปฏิบัติหน้าที่ แล้วได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นี่ติดเชื้อโควิดก็หยุดจัดอยู่ในเรื่องนี้ คุณหมอของท่าน จะเอาใจใส่ท่านแค่ไหน ลองถามดู ถ้าท่านติดเชื้อ แล้วคุณหมอเอาใจใส่ท่านช่วยเป็นธุระดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาช่วยพากรอกแบบฟอร์มช่วยส่งเรื่องให้ไปสปสชโอเคจะได้เรื่องว่าได้รับการช่วยเหลือนะครับซึ่งสปสชนี่เขาให้ยื่นเรื่องได้ภายในสองปีสปสชนี่เขาสามารถให้ยื่นเรื่องขอรับการเยียวยาตัวนี้ได้นี่ภายในสองปีนับจากได้รับผลกระทบคำว่าได้รับผลกระทบหมายความว่าเราปฏิบัติหน้าที่เป็นอสมแล้วเราติดเชื้อนี่โควิด สิบเก้า นี่ติดเชื้อเมื่อไหร่นับไปเลยภายในไม่เกินสองปียังยื่นเรื่องได้เพราะมีหลักฐานเอกสารคำสั่งมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ใบรับรองแพทย์อะไรก็ว่ากันไปนะต้องเข้าระบบการรักษาด้วยนะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่ากันไปนะสปสชสามารถยื่นเรื่องภายในไม่เกินสองปีนับจากนับจากวันได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะโรคโควิดทุกโรคถ้าได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่นี่ทุกโรคยื่นเรื่องขอเยียวยาจากสปสชได้นะครับส่วนกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุตถ้าได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่อสมโควิดด้วยติดเชื้อโควิดก็ด้วยโรคอื่นด้วยก็ได้ถ้าได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่สามารถยื่นเรื่องขอได้ภายในหนึ่งปีนับจากได้รับผลกระทบเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ติดต่อคุณหมอของท่านครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ